ขายของ เวลาสิเว้าเรื่องการขายของ บ่ซื้อก็บ่ต้องหนี อยู่นำกันก่อน หยอกข่อย หาแนวมาเว้ากับข่อย หาแนวมากวนข่อย มาถามข่อย แต่ว่าถามแนวเป็นตาถามเด้อ คันถามแนวบ่เป็นตาถามข่อยด่าเด้ แมงคามโตมื้อคืนไปไส ข่อยหมกกินแล้ว มีโปร มีเปอิหยังบ่นี่ โปรเองก็ได้ แอดมินฟังแหน่เด้อครับ สิจัดโปร อ้าว โอเค ปักหมุดแล้วนะครับ สำหรับใครที่ของขาด บอสแคร์หมดนะครับ ทั้งยาสีฟัน แต่ว่ายาสีฟันตอนนี้เหลือแค่สูตรเดียวก็คือสูตรฟลูออไรด์นะครับ น้องออยไปเคลียร์อยู่ อันรถบัสไปตำประตูเฮียนเพิ่นว่าซั่น รถบัสไปตำประตูเฮียนเพิ่นว่าซั่น น้องออยไปเคลียร์อยู่ เอา ก็บ่มีตัวอย่างสินค้าให้เบิ่ง แต่ว่าพี่น้องคงสิเห็นอยู่แล้วล่ะเนาะ โอเค ก็ใครจะอุดหนุนบอสแคร์นะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดตอนนี้เลยนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดตอนนี้เลย สินค้านะครับ เอาจังซี่ ผมเอาโปรผมเลยมื้อนี้ ครีมอาบน้ำ 3 ขวด 900 ยาสระผมสูตรสมุนไพร ยาสระผมสูตรออร์แกนิก 3 ขวด 900 ขวดเดียวบ่ขาย ขาย 3 ขวด บ่กล้าจ้า กลัวสิผิดกับสามี ครีมอาบน้ำดีราสกิน 3 ขวด 900 ครับ แชมพูสูตรออร์แกนิก 3 ขวด 900 ยาสีฟัน 1 กล่อง 200 2 กล่อง 320 บาท 3 กล่อง 220 บาท พี่น้องนะครับ เอาราคานี้เนาะ เอาราคานี้เลย ราคาแบบด่วน ยาสีฟัน 1 กล่อง 200 บาท 2 กล่อง 320 บาท ครีมอาบน้ำดีราสกิน 3 ขวด 900 บาท ขวดเดียวไม่ขายนะฮะ มื้อนี้คือแบบลดสุดๆแล้ว แล้วก็แชมพูสูตรออร์แกนิก แก้ผมร่วง 3 ขวด 900 สูตรเคราตินก็ สูตรเคราติน แชมพู 250 บาท ทรีทเมนต์ 250 บาท ซื้อแยกก็ได้ ซื้อกี่ชิ้นก็ 250 บาท เอาซื้อชิ้นแรกก็ 250 บาท เอาราคาเดียวไปเลยนะฮะ ซื้อมาแล้วจ้า บอสไปเบิ่งหมอลำมื้อคืนครับผม กดลิงก์ที่ปักหมุดนะครับ กดลิงก์ที่ปักหมุดด้านล่างได้เลยนะครับ เอาราคานี้เลยเนาะ เดี๋ยวผมสิลืมจดไว้ก่อน แชมพูสูตรออร์แกนิก 3 ขวด 900